สวัสดีค่ะ เดี๋ยวธนพรจะมา อาสอนวิธีการนะคะ บอกวิธีการนะคะ เกล้าผมนะคะ เกล้าผมแบบ ไม่ยุ่งยากนะคะ ในการเกล้านะคะ จะให้เพื่อนทำให้ที่บ้านก็ได้นะคะ โอเคนะคะ เกล้าผมรับปริญญากัน นะคะ แบบง่ายนะคะ โอเคค่ะ มาชมกันค่ะ เพื่อนมองเห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาเก็บข้างๆก่อนนะคะ แบ่งหลังหูนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ปิดมา โดเรมอน โดเรมอนจ้ะ ปิดมา ปิดตรงนี้ให้เรียบนะคะ แบ่งหลังหูนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็บิด ตรงนี้จะยีหรือไม่ยีก็ได้นะคะเพื่อนๆ บิดมาแล้วเราก็มาแปะคลิปนะคะ คลิปนะคะ เสียบเข้าไปเลย เสียบย้อนกลับมานะคะ แล้วเราก็มาแบ่งหลังหูตรงนี้นะคะ หลังหูค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หวีตรงนี้ให้เรียบลงมา แบ่งหลังหูเหมือนเดิมนะคะ ม้วนกลับมา นี่ค่ะ มา มาไขว้กันนะคะเพื่อนๆ ไขว้กัน ข้างขวาทับ ข้างซ้าย เสียบกิ๊บเข้าไปเลยค่ะ เสียบกิ๊บให้ ให้ขนานกัน อยู่แน่นเห็นไหมคะ แล้วเราก็จะเอาตัวนี้ออกนะคะ เพราะว่าอยู่ อยู่แล้ว แล้วเสร็จแล้วเราก็เอากิ๊บเนี่ยค่ะ มาเสียบ ให้ขนานกันนะคะ ขวาซ้ายเพื่อที่จะไม่ให้หลุดนะคะ แน่นมากเลยค่ะตรงนี้ เห็นไหมคะ เพื่อนมองเห็นชัดไหม ชัดอยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแบ่ง ขึ้นมา เอาหางนี่ค่ะ หางที่ชายนี่นะคะ มาใส่ช่อนี้เลย หวีตวัดมาเลย หวีให้เรียบก่อนนะคะเพื่อนๆ หวีให้เรียบ เสร็จแล้วเราก็บิดนิดนึงค่ะ พอเราหวีเรียบแล้ว เราก็บิด บิดมา อย่างนี้ค่ะ เสียบกิ๊บเข้าไปนะคะ หนึ่งตัว กิ๊บดำนะคะที่มีปุ่ม บนล่าง เสียบเข้าไปค่ะ แน่นเลย เสร็จแล้วเราก็เอา ฝั่งนี้มา ทำกลับไปกลับมานะคะเพื่อนๆ ซ้ายขวา กลับไปกลับมา แล้วก็บิดนะคะเพื่อนๆ กลับไปกลับมาซ้ายขวา ถ้าเราจะทำให้พองตรงนี้ก็สามารถยีขึ้นมาได้นะคะ หรือไม่ยีก็ได้ นะ แต่เราก็มาเหน็บข้างบนนะคะเพื่อนๆ ให้เชื่อมกันกับข้างบนนะ ย้อนกลับมา อยู่แล้วค่ะ แล้วเราก็มาแบ่งอีก เก็บตรงนี้ลูดลงมาเลยนะคะ ให้เรียบ จะใช้หวีหรือว่าแปรงก็ได้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นแปรงแบบนี้ก็ได้นะคะ หวีให้เรียบ หวีเบาๆนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็บิด เลย มานี่ค่ะ แล้วก็มาเสียบ ให้สุดนะคะ ให้เชื่อมกันกับด้านบนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ ใช้หวีแปรงก็ได้นะคะ ให้เรียบนะคะ แล้วเราก็กลับมา วนกลับไปกลับมาอย่างนี้ค่ะ เอาตัวนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้ารู้สึกตัวนี้ยังไม่เชื่อมกัน เราก็สามารถ ใช้กิ๊บนะคะเพื่อนๆ แปะอีกตัวหนึ่ง เสียบย้อนไปนะคะเพื่อนๆ เราสามารถดึงออกมาได้นะคะ เพื่อที่จะให้มันพองๆ ไม่หลุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็บิดนะคะ บิดมา จะยีก็ได้ไม่ยีก็ได้นะคะ บิดกลับมาอีกอีกรอบหนึ่ง มันก็จะยาวลงมา เนี่ย อันนี้ทำผมรับปริญญาได้เลยนะคะ แล้วก็มา เสียบย้อนนะคะเพื่อนๆ เสียบย้อนกลับไป เดี๋ยวตัวนี้แล้วก็ เราจะม้วนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ซ่อนเข้าไปข้างในนะคะ แล้วเราก็เสียบกิ๊บเก็บหางนะคะ เนี่ยใช้กิ๊บประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนะคะเพื่อนๆ ถ้าตรงนี้รู้สึกกระดกเราก็สามารถใช้กิ๊บลงไปได้นะคะ หนึ่งตัว ใช้กิ๊บเจ็ดตัวค่ะทั้งหมด ใช้กิ๊บเจ็ดตัวนะคะ ถ้าเราอยากให้มันพองเราก็ดึงออกมาได้นะคะเพื่อนๆ สามารถดึง ดึงเบาๆนะคะเพื่อนๆ อยากให้พอง หรือเราจะเอาหางหวีนะคะ หางหวี ช่วยขึ้นมา เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ชัดๆ เห็นมองชัดนะคะ ทำผมจะเป็น ผมงานแต่งก็ได้นะคะ อันนี้ก็เราก็เอาหางหวีตวัดลงมา ม้วนเข้าไปให้มันเก็บนะคะ ไม่ยุ่งนะคะ เรียบร้อยแล้ว สวยงามไหมคะ ดูข้างๆ ข้างหลัง จะยีหรือไม่ยีก็ได้นะคะ ถ้าผมน้อยก็ควรจะยีนะคะ ด้านบนนะคะ แต่ถ้าผมเยอะก็ไม่ยีก็ได้ค่ะ เก็บแบ่งหลังหูแล้วก็เก็บเข้ามาขวาซ้ายแล้วก็วนกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะ ทำผมง่ายนะคะ สวยงามรับปริญญาหรืองานแต่งก็ได้นะคะ แบบนี้ จะเหน็บดอกไม้หรือปิ่นก็ได้นะคะ เหน็บเข้าไป ตรงนี้ ก็ได้นะคะ เป็นปิ่นหรือเป็นดอกไม้นะ จะเหน็บซ้ายเหน็บขวาก็ได้นะคะ หรือจะเป็นมุกเสียบก็ได้นะคะ เพื่อนๆ มุกหนึ่งสองสาม สักสามเม็ดนะคะ หรือจะเสียบมุกหนึ่งสองสามด้านบนนี้ก็ได้ สวยงาม สวยไหมคะ นี่นะ ใส่เลย โอเคนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ